ซ้ำเก่งขุดแม่ให้ขุดมันขุดแม่ให้ทำทำหมดทุกอย่าง
อันนี้เป็นตัวบ้านครับที่เพิ่งจะเริ่มปลูก ครับก็ เดี๋ยวคงต้องทำเพิ่ม อีก หลายอย่างเหมือนกันทั้งฝาบ้าน แล้วก็พื้นนะครับผม ส่วนตรงนี้เป็นตัวบ้านยาย ครับผม แล้วก็หมามิ ย่อน กำลังลงเอาขี้เลื่อยไปใส่ ที่ สวนยางพารานะครับแล้วก็ ต้นทุเรียนครับผม นี่นะครับต้นทุเรียน ลงไปที่นาล่างนะครับ ก็คงต้องทำอีกเยอะนิดนึง ครับผมแต่ถ้าเสร็จแล้วก็น่าจะสวย เพราะว่ามันประมาณสองชั้น นะฮะ ตรงหน้าบ้านก็สามารถ กางเต็นท์แล้วก็มีศาลากินเหล้าประชุมกันได้นะฮะ ตรงนี้จะเป็น นาล่างนะครับ ของที่หมู่บ้านครับผม เอ่อสวยไหมครับเพื่อนๆ <laughs> กว้างนะครับตรงนี้ ครับตอนนี้ก็เจ้าของก็จะล้อมรั้วนะครับเดิมเมื่อก่อน เป็นของตาผมทั้งหมดนะครับ ก็แก ก็ได้ขายปล่อยต่อเข้าไป <laughs> เมื่อก่อนมีร้อยกว่าไร่ ตอนนี้ก็น่าจะเหลือสามสิบสี่สิบไร่ของผม เป็นนาล่างนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรวะ หายใจไม่ออกนะฮะ <laughs> นะครับกว้าง ก็แบบธรรมชาตินะครับ นะฮะก็มีเวลาทำงาน ที่กรุงเทพเหนื่อยๆก็มาพักได้ที่ต่างจังหวัด โอ้ทุ่งนาเขียวเขียวขจีครับผม จะล่วงเอา ครับข้างหน้าครับจะเป็นฝายนะครับของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรากับพระราชินีเป็นฝายสาธารณะนะครับผม ฝายพญานาคครับผม ของหมู่บ้านหนองสนม อันนี้เป็นบ้านน้าชายผมเอง น้าดาบ ครับอันนี้เป็นฝายนะครับ เนื้อที่คิดว่าน่าจะประมาณ เป็นหลายร้อยไร่นะครับ เป็นฝายน้ำชลประทาน ที่ใช้ ในการเกษตรได้ทุกอย่าง นะครับผม ครับ ทางค่อนข้างที่จะแคบนิดนึงแต่ โอเคเลยนะครับ โอเคครับ น่าจะถึงตรงที่ผมแล้ว ครับเพื่อนๆสวนยางข้างหน้า โอเค ขอบคุณครับเพื่อนๆ